สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาฟังมาชมคลิปในวันนี้ค่ะ ในวันนี้ ยังไม่มีหัวข้อคลิป เดี๋ยวลองมาให้ไพ่ บอกว่าวันนี้เราควรจะตั้งหัวข้อคลิปว่าอย่างไรดูนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่อยากจะให้ตั้งหัวข้อคลิปว่ายังไงนะคะ ขออนุญาตค่ะ The Fool Justice The Fool แล้วก็10ถ้วย10ถ้วย เรามาดูไพ่ โอเค และไพ่ใต้สำรับเป็น8ไม้ ไพ่ใต้สำรับเป็น8ไม้ วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรเราบ้าง ไพ่อยากบอกอะไรเราบ้าง เหมือนตอนนี้เพื่อนๆกำลังจะได้มีการเปลี่ยนแปลง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่ง น่าจะเป็นเรื่องของงาน มีการพุ่งทะยาน มีการพุ่งทะยานแบบฉุดไม่อยู่ มันจะมีการเติบโต มันจะมีการเติบโตของงานแบบฉุดไม่อยู่ เพื่อนๆอาจจะมีพลัง เพื่อนๆอาจจะมีพลังในการทำงาน ที่จะ แบบ พึบขึ้นมาอาจจะได้ไฟ อาจจะมี passion ที่แบบ อยู่ดีๆก็ปลุกตัวเองให้ขึ้นมาได้ อย่างปัจจุบันทันด่วนเลยทีเดียว ในวันนี้นะคะ แล้วก็ เพื่อนๆนี่ไง เพื่อนๆจะมีการขยับขยายงาน หรือขยับขยายในสิ่งที่เพื่อนๆกระทำอยู่ตอนนี้แหละ ในสิ่งที่เพื่อนๆกระทำอยู่ตอนนี้มันจะมีการขยับขยายพุ่งออกไป ขยับขยายเติบโต มันจะมีการขยับขยายเติบโต ทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ ทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ ด้วยความเด็ดเดี่ยวด้วย ด้วยความเด็ดเดี่ยว มองตรงไปข้างหน้าด้วยความเด็ดเดี่ยวตั้งใจว่าฉันจะต้องทำให้ได้ อย่างนั้นเลย ประมาณนั้น แล้วก็ในการทำอันเนี้ย เพื่อนๆก็ ใช่ มีความชัดเจน มีความชัดเจนในตัวเอง มุ่งมั่นตั้งใจ มีความชัดเจน มันจะได้ ชัดเจน มันชัดเจน มีการได้รับชัยชนะในการตัดสินใจ มันจะสร้างความมั่นคงให้กับเพื่อนๆด้วย แล้วก็ แต่ในการทำงานครั้งนี้เพื่อนๆ อันนี้น่าจะนะ เพื่อนๆน่าจะทำด้วยความที่เพื่อนๆรู้สึกเป็นแบบเป็นอิสระอะค่ะ เป็นแบบคิดอยากจะทำอะไรก็ทำ อย่าไปตีกรอบตัวเอง อย่าไปตีกรอบตัวเองว่าฉันต้องทำอยู่ในตรงนี้แค่นี้เท่านั้น ลองเสี่ยงดู อยากทำอะไรก็ทำเลย ทำตามใจฝันของเราดีกว่า ใช่ ทำตามใจฝันของเราว่าเราอะอยากจะทำอะไรก็ทำไปเลย แต่เราต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำ เนาะ เดินไปตามความฝัน เดินไปตามเสียงหัวใจของตัวเอง กล้าได้กล้าเสีย เลย กล้าได้กล้าเสียไปเลยว่ามันจะเป็นยังไง งานนี้ของเพื่อนๆอาจจะหนักอยู่สักหน่อย สิ่งที่เพื่อนๆกำลังจะทำนี้อาจจะหนักอยู่สักหน่อย แต่เพื่อนๆจะประสบความสำเร็จค่ะ เพื่อนๆจะประสบความสำเร็จ ใช่ แล้วก็จะเป็นงานที่เพื่อนๆเนี่ย มีความลุ่มหลงในงานที่จะทำด้วยนะ เหมือนชอบอะ คลั่งไคล้งานที่จะทำเลยอะ มันเป็นงานที่เพื่อนๆทำอะจะชอบ ทำด้วยความชอบ ทำด้วยความหลงใหลคลั่งไคล้ เดินไปตามความฝันค่ะ เดินไปตามความฝันที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ มันจะก่อเกิด ความสุข ความสุข ความสุขทางด้านไหน ความสุขทางด้านกายภาพ เงินทองเข้ามา อาจจะยังไม่ครบ10 แต่มันก็9 มันก็คือ9เหรียญที่เพื่อนๆจะได้ความสุขเต็มพร้อมที่จะทำอะไรก็ได้ มีความสุขให้กับตัวเอง ซื้อสิ่งที่ตัวเองต้องการ มาปรนเปรอให้ตัวเองมีความสุข แล้วตัวเองก็จะมีความสุขอยู่กับตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องแคร์สังคม ไม่ต้องแคร์อะไรเลย และครอบครัวของเพื่อนๆค่ะ ครอบครัวของเพื่อนๆก็จะมีความสุข เพื่อนๆก็จะมีความสุขในครอบครัว เป็นครอบครัวที่อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูก สามีภรรยาอะไรก็แล้วแต่ มันครบจบที่10ถ้วยเลย วันนี้ไพ่มาบอกว่ามันคือความสุขหรือเปล่าอ่ะ วันนี้เหมือนกับว่า มันคือความสุขเลยค่ะเพื่อนๆ มันคือความสุข ใช่ วันนี้เพื่อนๆทำตามฝันนะคะ ทำตามฝัน ทำตามใจตัวเอง ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระในการทำงาน ทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ชัดเจนในสิ่งที่ทำ แล้วก็ สิ่งที่เพื่อนๆทำอ่ะมันอาจจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้นะ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ งานที่เพื่อนๆทำอาจจะเป็น ในโลกของออนไลน์ หรือกับต่างประเทศติดต่อกับต่างประเทศก็ได้นะคะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครทำอยู่หรือเปล่า แต่มันจะสร้างความสุขทางกายภาพ จิตใจ ความสุขทั้งกายและใจ ความสุขทั้งกายและใจเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราลองมาให้ เราลองมาดูไพ่ Oracle เนาะ ดูไพ่ Oracle สิว่าไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆบ้างเนาะ มาดู อุ๊ย โทษค่ะ มาดูไพ่ Oracle ว่าไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆบ้าง ไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆบ้างนะคะ อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆบ้าง ไพ่ทางเลือกเนาะ เพื่อนๆอาจจะมีทางเลือก ไพ่ทางเลือก ความสวยงาม เติมเต็มความสวยงามให้ตัวเอง โฟกัสในสิ่งที่ตัวเอง ทำและ ไพ่ การตัดสินใจ การตัดสินใจอย่างชัดเจน และไพ่การตัดสินใจที่ให้ทำอย่างชัดเจน ไพ่มาบอกกับเพื่อนๆว่า ถ้าเพื่อนๆมีสิ่งที่ต้องเลือก มีสิ่งที่ให้เลือกมากมายในตอนนี้ ถ้ามีสิ่งที่ต้องได้เลือกอย่างมากมายในตอนนี้ ก็ให้เลือกเลย เลือกคิดตัดสินใจ อย่าลังเล อย่าลังเลใจ เลือกคิดตัดสินใจโฟกัสไปสิ่งที่ตัวเองต้องการ ตัดสินใจดีๆ โฟกัสไปสิ่งที่ตัวเองต้องการ ถึงแม้มันจะมีเยอะก็ตาม แต่ต้องตัดสินใจอย่างให้ตัดสินใจชัดเจนตามใจที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ หาเวลาให้ตัวเองมีความสุขบ้าง นะคะ หาเวลาให้ตัวเองมีความสุข เสริมสวย เสริมหล่อให้ตัวเองมีความสุข แล้วชีวิต มันก็อาจจะทำให้ชีวิตเพื่อนๆ fresh up ขึ้นมา มีการคิดที่สมองที่ปลอดโปร่ง การตัดสินใจที่ดีได้ ใช่ ในวันนี้ ขอความตัดสินใจ ขอการตัดสินใจกับเพื่อนๆที่มั่นคงแน่วแน่ และมันจะทำให้เพื่อนๆ เกิดความสุขขึ้นมาค่ะ มันจะทำให้เพื่อนๆได้รับความสุขขึ้นมา ในวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดี มีความสุข เหมือนไพ่10ถ้วยใบนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ